สามวันเกิดวาจาสิทธิ์สาปแช่งใครเป็นดังปาก ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและให้ตัวคุณเองพิมพ์อวยพร พิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าสามวันเกิดไหนที่วาจาสิทธิ์ สาปแช่งใครเป็นดังปาก และขอคำแนะนำ คำตักเตือนจากปู่ด้วย คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันศุกร์ไหนขอเสียงคนเกิดทั้งสามวันนี้และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดี ปู่อยากจะบอกอยากเตือนพวกเราในช่วงนี้ว่า ใบแรกเสียเปรียบนะครับ ต้องยอมรับว่าเราทำอะไรต่างๆในช่วงนี้นะครับ เรามักจะโดนเอาเปรียบนะครับ หรือว่ามักจะ มีใครได้เปรียบเราเสมอนะครับ เอาเปรียบเราอะไรต่างๆ ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องรัดกุมในด้านต่างๆนะครับ อาจจะเสียรู้ไม่รู้ทันอะไรต่างๆเขานะครับ เราเองนะครับก็จะเสียหายได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเราทนได้เราก็ทน แต่ว่าถ้าเราไม่ยอมนะเราก็ต้องหาวิธีทางแก้ไขนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเราเสียเปรียบบ่อยๆนะครับ เราก็จะมีปัญหาได้นะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องมี วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับ จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ใบที่สองนะครับที่ปู่อยากเตือนอยากแนะนำนะครับ ก็ในช่วงนี้ตัวเราเองนะครับ อยากจะมีอิสรภาพในทุกๆด้านนะครับ ไม่อยากมีข้อผูกมัดนะครับ บางคนก็ทำงานอยู่ก็อยากจะมีอะไรที่เป็นส่วนตัวนะครับ หรือว่าอยากจะมาทำงานส่วนตัวนะครับ มี กิจการเป็นของส่วนตัวเป็นอิสรภาพมีเวลามากขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น ในต่อมานะครับ เรื่องการงานช่วงนี้จะค่อนข้างยุ่งวุ่นวายนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรตามมานะครับ ในเรื่องของกรรมเก่านะครับ ก็อาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายใจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรานะครับ เตรียมตัว รับต่างๆนะครับ หรือเตรียม เรื่องแก้ไขไว้อุปสรรคต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โดนของนะครับ ก็หมายถึงว่านะครับตัวเราเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยสติสตางค์อะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะทำอะไรที่มันเหมือนกับไม่ได้นึกไม่ได้ฝันนะครับ บางคนก็ไปซื้อของซื้อมาซะเยอะเลยนะครับกะว่าจะตุนของไว้นิดนึงก็กลายเป็นว่า ซื้อมาเยอะเลยนะครับ เหมือนกับเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เราไม่ได้คิดไม่ได้ฝัน เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ขอให้ตั้งสติดีๆนะครับ ว่าในตรงนี้เราอาจจะมีความ พลาดพลั้งในบางเรื่องบางราวนะครับ แล้วก็มันจะได้ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่เข้ามารบกวนเรานะครับ อาจจะมีใครบางคนนะครับ โดนของเข้าไปก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ แย่งชิงนะครับ ในสังคมปัจจุบันนะครับ คนที่เข้ามาในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมาไม่จริงจังนะครับ จริงจังจริงใจอะไรต่างๆไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองนะครับต้องแย่งชิงทรัพยากรกับเขา เพราะฉะนั้นการที่เราเตรียมความพร้อมนะครับ มี ข้อปัญหาอะไรต่างๆ เราเตรียมการแก้ไขไว้ล่วงหน้านะครับ เราก็จะได้ไม่เกิดมีปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นกับตัวเรา เกิดขึ้นกับคนรอบข้างของเรานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็คือเราอาจจะต้องจำลองเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องงานของเราเรื่องเงินของเราไว้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นคำแนะนำนะครับของปู่นะครับที่ให้ลูกหลานไว้นะครับ ใครมีปัญหาติดขัดอยากดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าดาวอะไรนะครับ ตก เดือนไม่ดีนะครับ ดาวอะไรตกกินนะ ดาวอะไรตกมรณะ ดาวอะไรต่างๆนะครับ เรามาดูในเรื่องของดวงดาวนะครับ ว่าแต่ละคนมีปัญหาอย่างไรนะครับ เพื่อไขวิบากกรรม และหาวิธีในการแก้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์แนะนำเลยนะครับ การดูดวงเพื่อไขดวงชะตานะครับ โปรห้าเก้าเก้านะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ